สวัสดีครับ น้องฟ้า
Little Man Little Man
วันนี้ พี่ยูฟ่าจะมาช่วย daddy เปลี่ยนก๊อกน้ำนี่เลย
จาก จากแบบนี้นะครับทุกคน นี่ จะกลายเป็นแบบนี้
เพราะอะไรถึงเปลี่ยนมันเป็นไรเหรอ
เพราะว่ามันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา
<laughs> โอเค มาลงมือทำกันเลย เปลี่ยนก๊อกน้ำแล้วทำอะไรบ้าง
แล้วก็เปลี่ยนสายฝักบัวแบบ อันนี้ครับ นี่
อ๋อ
ต่ออันนี้เลย
โอเคมา
นี่เลย
เอาก๊อกน้ำมาใส่
จอกน้ำอยู่นี่
เดี๋ยวนี้พันก่อน เดี๋ยวนี้พันอันนี้ก่อนก๊อกน้ำ
เราต้องพัน แล้วอันนี้มันจะหมุนยังไง
หมุนออกเหมือนที่ที่หมุนนั่นแหละ
แต่มัน อืมอีกแบบ อืมเป็นไงอ่ะอืมอยากอยาก
<laughs> ค่อยๆนะ มันจะหักนะ ถ้ามันหักแล้วมันจะทำงานไม่ได้หรอก
ผมว่าห้องเราจะไม่ไหลไม่หยุดเลยโอ้โห นี่ไง
มันไม่ไหลอ่ะ มันไม่เหมือนห้องพี่โล
แต่ห้องพี่โลวบวบวบเนาะ
ห้องพี่โลไหลไม่หยุดเลยอ่ะ
เนาะ ส่วนห้องเราสามารถซ่อมได้ แล้วก็อยากลองต่อได้ไหมอ่ะ นะครับ
ต่อ ต่ออะไร
นี่ไง นี่ไง
ต้องค่อยๆขันนะ ไปขันเลย
ขันเลยเหรอ ถึงกับขั้นขันเลยเหรอ
ใช่แล้ว มันต้องขันเข้า
โอ้มอย
มันจะแน่นไหม
น้องฟ้าอยากลองชำระขัดก่อนอะ
โอเค
ไม่ได้เหรอ อยากขัดก่อนอะ
มัน มันไม่ได้สกปรกนะ เพียงแต่ มันไม่ได้สกปรก
ติดสีส้มๆก็ได้
ไม่ต้องขัดก็ได้ อืม ไม่ต้องขัดก็ได้
เราควรรักความสะอาด โอ้โหสิบปีมายังพันไม่เสร็จ มันติดอยู่
ระวังลื่น ไม่ใช่ ขัน เออ นั่นแหละ แน่นหรือยัง
แต่นี้เรา
โอเค
นี่ไงนี่ไง
อย่าไปดึงแบบนั้น เปิดต้องเปิดเบาๆแบบนี้ ไม่ใช่มันกดลงมันจะหัก โอเค โอเคนะครับ นี่คือ ผลงานน้องยูฟ่าช่วยงานแบบนี้